สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับสิงโตสะดวกแบบนี้นะครับผม วันนี้เรามีพานป้อมนะครับ พานหยวนครับ เราจะมา ดูกุ้งนะครับ เมื่อวานนี้เรามาใส่กับดักกุ้งกันไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าได้หรือไม่ได้ ไปครับผม
ดูไป
นี่นี่ครับอันแรก
มานไหม อันแรกครับ สดสดใสปิ้ง
กี่ตัวครับ
ประมาณสิบกว่าตัวได้ครับ
โอ้ประมาณสิบกว่าตัวครับนี่
สดสดใสปิ้งเลย อ่าขออนุญาตเทก่อนครับเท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 
อ่า ไป
เท
เดี๋ยวมาดูครับ
สดสด
อืม
โอ้ มีก้อนหินด้วย
สดๆเลยใส่ปิ้งเลย
ตัวเนี้ย
อืม
นี่ครับ กุ้งใส
มีครับมีครับผ่านครับวันนี้โอเค
นี่ เทครับเท สดมากครับ
เต้นดุงดิง
สดมากเลยครับอุ้ยเทเลยครับ ใช้
อันนี้ใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
ใช้เหยื่อ อาหารปลาดุกครับใส่ในถุง
อ๋ออาหารปลาดุกห่อผ้ามุ้งครับแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ผ้าหมุงแล้วก็ ใส่ในขวดเนี้ย
อืม
ขวดนี้เราไม่ต้องซื้อนะครับวัสดุเหลือใช้จากบ้านเรา
โอเค
อันที่สามครับ
นี่ดูอันที่สามครับ นี่ครับ ดุงดิ้งดุงดิ้งครับ โอ้
อ้าว เทก่อนนะครับ เราจะเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ว่าวันนี้จะประสบความสำเร็จไหม
โอเค
เดินมา
ผ่านไหมครับอันนี้ผ่านไหม
อันนี้ไม่มากเท่าไหร่ครับวันนี้ได้นิดเดียว
โอเคยังได้อยู่ครับ
วันนี้ประมาณสิบตัวได้ นี่ครับ กัน นี่ใส่ปิ้งเลยครับ
อืม
ตัวนี้ กุ้งสดๆเลยครับ
มีครับอันนี้มีครับผ่านครับอันนี้
ตัวนี้มีผ่านครับ
โอเค
เทเท เทก่อนนะครับเนี่ย
มิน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 ระวัง
ระวังค่ะ
อืม
หมานหรือเปล่า ปึ๊บโอ้หมานครับตัวนี้
อืม
ใส่ปิ้งเลย
อันนี้
ใสๆเลยครับวัยรุ่นชอบครับ
เยอะอันนี้อันแน่อันนี้ใสๆครับ
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้
โอเค
นี่ฮะ
นี่
นี่ก็ผ่านครับ
โอ้โห เยอะเลย จัดไป
ผ่านครับตัวนี้ผ่าน เดี๋ยวนะครับ นี่ครับก็ประมาณสิบกว่าตัวได้
โอเค
ซูมมันเข้าไป
นี่ครับผู้ร่วมกวนครับ
มามินมามินมองมองมอง
นี่ อันนี้พันน้อยครับมาด้วยครับ เฮ้ย กบครับกบนี่
นี่มีกบด้วย
นี่ครับกบ ป้อม
ครับ
นี่แอบอยู่นี่
อ๋อเจอเกบกบด้วย
มีวันอีก
จับไหมไม่จับเขาหรอกปล่อยเขาเถอะ
ไม่ปล่อย
มิ้นมิ้นจับดิ
มิ้นจับดิมิ้นจับมิ้นจับจับได้ไหมเอ้ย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 เจอกบด้วยเฮ้ย
อ่ะจับ อ่ะจับกบเอ้ย นั่นนั่นนั่นลุกลุก
นั่นไปแล้วเขาแอบแล้ว
โอเค
โอเคเอาตัวนี้ครับ
นี่ครับ
มัวแต่ดูกบเมื่อกี้ <laughs> อ่ะเทตัวนี้ก็ผ่าน
อืม อืม
นี่ไงกบตัวหนึ่งเจออีกแล้ว
ไหน
นี่ไงมามินต้องจับ
อะนะ
มิ้นจับ มิ้นจับ
มินจับมินจับจับดู เอาจับดูจับดูเจอกบอีกตัวหนึ่ง
มาบ
เฮ้ย
อุ้ย ได้ด้วย
เฮ้ยได้ไหม
มันไม่ไป
เฮ้ยได้ไหม
ได้
อืม
หนูไม่กลัวเหรอคะ
นี่เขาคงเอามาปล่อยอันเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบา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 ย เดี๋ยวฉันจะ จับแก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาแอบแล้วปล่อยเขา
ปล่อยปล่อย อืม ได้อยู่ครับอันนี้
ได้อยู่ครับ
ลุงดิ้งลุงดิ้ง โอเคครับ
กุ้งเต้นเราสดสด
นี่ครับ
โอ้มีปลาด้วย นี่ต่อไปตัวนี้ผ่านไหม ผ่านไม่ผ่าน ผ่านครับ
โอ้อันนี้เยอะเลยเต็มเลยนะครับ
ตัวนี้เยอะเลย เต็มเลยครับ ซื้อมาเต็มเลยครับ
แบบจัด
ใสๆ
เลยครับผม
นี่ผ่านครับ
ตัวที่
กุ้งอีกตัวนึงด้วย
เนี่ยเทแล้วครับ
แต่อันตรงนั้นเลยเมื่อกี้เยอะเลย นี่ครับ
อันนี้เทผ่านครับ
อืม
ตัวกุ้งใส
ประมาณกี่ตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสิบกว่าตัวได้ครับ
อืม
ก็ตัวโอเคมาตรฐาน
จัดไป
มาตรฐานของ กุ้งน้ำจืด กุ้งฝอย ดีนะครับ โอ้ สดสด
นี่ครับ อีกหนึ่งอัน
อ่า
ผ่านไหมครับ โอ้ย ได้อยู่ครับนี่
ต้องปล่อย
ได้อยู่ครับ
แบบนี้ ว่ามันจะเข้ารูแบบนี้เหรอ
จัดไป
แล้วดูอีกอันนึงครับตรงนี้ ตรงนี้อีกอันนึงครับ
นี่ครับ นี่อันนี้ครับ โอ้ย อันนี้ก็ผ่านนะครับ
สดสดใสๆเลยครับ
ได้ตัวกลาง
ตรงนี้อันนึงนะครับ
ผ่านไหมโอ้เยอะเลยอันนี้
ผ่านครับ อันนี้เยอะอยู่อันนี้เยอะเลยครับ
แสดงว่าหินฝั่งนี้กุ้งเยอะกว่านะ
นี่นะครับ
เหมือนกันนะ
เท นี่นะครับ
พ่อไข่หอยเชอรี่
ใสๆ สดๆเลยครับ
ลุงหยวนดูหอยเชอรี่
โอ้ยอันนี้เยอะเลยครับ
อันนี้ผ่าน
ฝั่งนี้เยอะ
กุ้งตัวขาวๆตัวใหญ่ๆ
ไปทิ้งเลยอันนี้
ใสๆสดๆเลยนะครับจากบ่อนะครับ จาก
นี่ครับ ผ่านป้อมครับผม
กุ้งกระโดดเด้งๆเด้งๆเลยนะฮะสดๆเลยครับ ใสๆเลยนะครับ
โอเค
อันนี้ได้นะครับ
น้องหลับกุ้ง กุ้งฉัน กุ้งฉัน แล้วทำด้วย
อุ้ยอุ้ยหลุด
อืม
แต่ก็โอเคครับ
โอ้ ผ่านครับอันนี้
หมานครับหมานครับ
เฮ้ย มีลูกปลานิลด้วย
มีลูกปลาด้วยนะครับ
นี่
ขอหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวปล่อยมัน เดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยวปล่อยค่ะเดี๋ยวปล่อยนะคะ
เดี๋ยวให้น้องปล่อยมันนะ
โอเคน้องปล่อยเองนะคะ เดี๋ยวเทก่อนเทก่อน
ให้น้องให้น้องเป็นคนทำให้มันไป
โอเค แล้วก็ปล่อยเขานะคะโอเคเทแล้ว
เดี๋ยวปล่อยเขา
มีปลาด้วย
มีปลาด้วย
เอามีปลาสองตัว
เอาไปปล่อยก่อนเอาไปปล่อยทีละตัว
เดี๋ยวหยิบ เอาหยิบปล่อยทีละตัวค่ะปล่อยเขา
เยอะมาก
เอาตัวนั้นปล่อยก่อนเลย
ลูกปลาหมอ
รู้ด้วยเหรอคะ
นู่นปล่อยนู่นเลย
ใช่ไหมใช่ปลาหมอไหมคะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวมันตายปล่อยเลย
เอาปล่อยก่อนค่ะเอาปล่อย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 เขาไป
ไปเลยนะตัวเล็ก
อ่าโอเคให้เขาไป
อืมไปละ
บ๊ายบาย
เอาอีกตัวหนึ่งปล่อยค่ะ
ตัวหนู
นี่ไง
ไหน
นั่นน่ะ โยนไปเลย โยนไปลึกๆ
เอา
โอเคปล่อยเขาไปเอาปล่อยปล่อยเขาไป
อย่าอย่าจับ
อันนี้น่าจะหมา
โอ้โห เพียบเลย
คนดักก็หลงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหยิบได้ทั้งหมด <laughs> ลืมบ้างก็มี
มีปลาด้วยหรือว่ากุ้งอย่างเดียว
มีปลาด้วยครับ อ่ะ
ไหนพ่อปลาให้น้องปล่อยอีก
มันเป็นดิ ค่ะ เดี๋ยวเทกุ้งออกก่อนนะคะ
มันมีปลาอีกไหม
นี่ครับ
เอ้ยลุงอ๊อฟ มันจะตกอยู่แล้ว มันจะตกอยู่แล้ว
เทนะครับนี่
ใส่ปิ้ง
เท
ตกอยู่แล้ว
ใส่ปิ้งเลย อ่ะ หนูหยิบเอาปลาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ เราจะเอาเฉพาะกุ้งอย่างเดียว เราจะไม่เอาปลา
เอ้ยมีสองตัวเลย
เอาตัวนั้นปล่อยก่อนเลย
พอนี้ปลาอะไรเนี่ย
เอาตัวนั้นปล่อยเลย
โอเคปล่อย ปล่อยน้องไปโอเค
บ๊ายบาย
นี่อันที่สอง โอ้โดดดุงดิงดุงดิงเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมข้างบนแล้วกัน นี่ก็ผ่าน ไม่หมานไม่หมาน
อะไรพ่อกุ้งเหรอ
ค่ะ
กุ้งได้กี่ตัว
ปล่อยดูนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บทันทีเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปยก อันนู้นมาอีก อีกสามอัน มีทั้งหมดเก้าอันนี้เก็บมาแล้ว หกอันนะครับ แต่ละชิ้นแต่ละอันผ่านนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมกัน มาชมกันเลย
เมื่อกี้น้องจับกุ้งได้แล้ว
เหรอคะ ผมดูก่อน
นี่เป็น
นี่ครับ
ใส่ตะกุ้ง
นี่นะครับดูครับ
เทียบ
เทียบเลยครับ คือว่าตอนที่วางผมต้องเอา ก้อนหินเนี่ย ไว้ข้างล่างก่อนเพื่อที่จะถ่วงน้ำหนักไม่ให้ไส้ดักกุ้งเนี่ยลอยขึ้นมาจาก น้ำนะครับ ถ้าไม่ใส่เนี่ยเขาจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำทันที ลมพัดหรือว่า น้ำซัดเนี่ยอาจจะลงไปน้ำลึกได้ เราไม่สามารถจะเก็บกู้ได้ เพราะระวังน้ำตื้นนะครับ อาเท
เทียบครับอันนี้เทียบเลย
เทียบเลยครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ เหลืออีก เหลืออีกแปดอัน มีทั้งหมดเก้าอันนะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
มีปลาด้วย
ติดอยู่เต็มเลย
มีปลาด้วยพ่อ เอาไปปล่อยก่อนนะ
อันที่สอง อึ๊บ เอาก้อนหินออกก่อน จะใส่ก้อนหินไว้ทุกอันเลยนะครับ เนี่ย ก็จะมีอยู่ นี่จะเป็นเหยื่อมันครับใช้เหมือนกันครับเป็นอาหารปลาดุกผูกไว้ตรงกลาง เป็นเหมือนกันกับที่ว่าผมใส่ดักที่ในขวดพลาสติกนะครับ เช่นเดียวกัน เราจะใส่อาหารมาเยอะนะครับเราใส่แค่ประมาณสิบกว่าเม็ดก็พอ อันที่สาม อันนี้ว้าว อันนี้เขาเยอะครับอันนี้เขาเยอะ
เพียบเลยครับนี่
อันนี้เขาเยอะครับ นี่ครับ ดูนะฮะตัวเนี้ยเพียบเลย เทแล้วนะครับ
พ่อเราไม่ได้มาจับปลาเราจับกุ้งนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพ่อแล้วจะเอาปลามาทำไม เมื่อกี้
มันติดมา
ปลามันติดมาครับอันนี้อาจนี้ไม่มากครับตัวเนี้ยอันนี้ไม่มากครับ ตัวนี้ไม่ค่อยหมาน แต่ก็โอเค กุ้งของเราวันนี้สดสดครับ ใส่ปิ้ง
นี่มันเหรอคะ
ค่ะ
ที่มัน
ที่มันครับปล่อยค่ะ
ปล่อยปล่อยอย่าขว้างโยนโยนเบาๆ
อย่าคว้างนะ อ๋อไปจุ๊บเขาอีกจุ๊บเขา
บ๊ายบายขอให้ไปสู่สวรรค์
โอเค
โอ้ย ไปแล้ว
เยอะมากเลย
ไปแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยหมันเท่าไหร่ครับฝั่งนี้เราเราใส่ไว้คือว่า มีลูกปลาบูเข้าไปครับเพราะว่าเขากินกุ้งของเราที่เราดักไว้ข้างในก็จะมีปลาบูอยู่ด้วย
จัดไป
อ่านี่ครับอาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่า
นี่ปลาบูอีกแล้ว
ค่ะ
เอาน้องเอาไปปล่อย
น้องเอาไปปล่อยค่ะ
เยอะสองตัวเลยอ่ะไม่น้องพี่จะเอาไปปล่อย
ปล่อยทีละตัว
คืออะไรอ่ะ
ค่อยมาจับทีละตัว
คืออะไรอ่ะพ่อลูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะแป๊บนึง
โอเคปล่อยเขาก่อน ต้องจุ๊บด้วย
อืม
บ๊ายบาย
จุ๊บปลาด้วย
เป็นไงเหม็นข้าวไหม
แต่ว่า
อ่ะจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนอืม
ถ้ามีสิบตัวเป็นร้อยตัวเนี่ยจุ๊บทั้งร้อยตัวแน่ๆ อ่ะ นี่ครับ
โหนี่เพียบเลย
นี่เพียบเลยครับ
จัดไป
เดี๋ยวเทก่อนนะครับ
ปลาบู
มีมีลูกปลาบูด้วยค่ะ
ปลาบูอีกแล้วเหรอพ่อ
ลูกปลาบู ค่ะ
นั่นน่ะ
พ่อไม่ได้มาจับปลาแล้วเนี่ย
ใช่เขาก็เข้ามากินกุ้งไงครับ
เขาอยากกินกุ้ง โอ้ ฉันไม่ได้จับนะ
มาดูอันต่อ
แล้วไป
สุดท้ายแล้วครับโอ้
ไปอันนี้โอ้
ดู
โห
ทำไม
โหอันนี้โอเคครับ
เพียบเลยครับอันนี้
ชิ้นสุดท้ายครับชิ้นสุดท้าย
กุ้ง
ปิดงานของวันนี้
นี่ ปลา ปลาอะไรแล้วนะจ๊ะ ดูไหนนะจ๊ะ
นี่นะครับ ก็
มันดิ้นเลยไปแล้ว
จะประมาณนี้
บ๊ายบาย
นี่ครับ นี่ครับ
เยี่ยมเลย
ก็ประมาณนี้แหละครับ
โอเค
เทนะครับ อืม โอ้
อุ้ยอีกแล้ว
นี่ก็
โอ้
ใช้ได้อยู่นะครับวันนี้ถือว่าได้มื้อนึงนะครับ
กุ้ง
อาหารเราวันนี้เมนูวันนี้นะครับ
ประสบความสำเร็จครับวันนี้
ประสบความสำเร็จครับวันนี้
โดยพานป้อมครับ
ครับผม
นี่ครับหลังจากที่เราไปนี่ครับ วัตถุดิบเราไปหาวัตถุดิบกันมาครับ นี่ครับสดสด นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเด็ดกันนะครับผมโอเค วันนี้เราจะมาจัดในเมนู กุ้งเต้นหรือกุ้งโคโยตี้ครับมาดูวิธีทำกันทำกันยังไง นี่ครับเริ่มจาก หอมกันครับผมหนึ่งหัวนะครับ ซอยครับผม อันนี้เราจะมาจัดเมนูสดๆกันเลยครับวันนี้ นี่ครับ อันนี้เราเตรียมเครื่องก่อนนะครับผม ก็ตามด้วยพริกสดนะครับผม สามเม็ดก่อน เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน นี่ครับ ตามด้วยผักชีครับ อันนี้เราซอยนะครับผม อันนี้นะครับผักแพรวครับผม เดี๋ยวเราจะซอยใส่ไปเลย อันนี้มันอยู่ในรถครับเมื่อเช้าเหี่ยวเลย เก็บมาสดๆ นี่ครับใส่ไป ตามด้วยต้นหอมครับ แล้วก็ตามด้วยใบมิ้นท์นะครับผม เราจะมาทำกันสดๆเลยครับนี่ ใบมิ้นท์นี่เราซอยนะครับผม มันจะเข้าเครื่องครับนี่ นี่ น้ำมะพร้าวนะครับวันนี้สดสด หืมชื่นใจ นี่ครับเราเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว ก็มีเอ่อหัวหอมมีผักแพรวใบสะระแหน่ผักชีแล้วก็หอมสดนะครับ แล้วก็หอมแดงซอย นี้เราจะมาปรุงรสกันแล้ว เริ่มด้วยที่ เอ่อ พริกแห้งนะครับผม ใส่ไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่ตามด้วยผงนัวครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับผม นี่ครับ นี่เราปรุงไปก่อน นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นมาแล้วหอมนะครับนี่ อืม นี่ครับจะมาถึงทีเด็ดแล้ว นี่ ดูครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ อันนี้เราสักสองสามกรัมก่อนนี่ สดๆนะครับอันนี้ นี่ครับ กุ้งโคโยตี้ครับอันนี้สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นครับผม นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อืม โอ้ย โดดครับ เด้ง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  นี่ครับโคโยตี้ของจริงครับ หอมมากอ่ะ นี่ตามด้วยน้ำปลาครับ ป๊าบ นั่น เดี๋ยวเราลองชิมกันนะครับอันนี้ รสชาติเป็นไง สดๆครับ นี่ หอมมากเลย อืม จี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นมันมันมีความหวานของกุ้งครับมันสดมาก เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เรายังปรุงไม่เสร็จนะครับนี่ครับทีเด็ดก่อน ข้าวคั่วครับ หนึ่งช้อนโต๊ะไปเลย คลุกเคล้าครับ อืม นี่ เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม กุ้งโคโยตี้ครับ นี่ครับสดๆเลยครับเนี่ย เต้นกันดึงดังดึงดังดึงดัง เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะครับว่าเด็ดไม่เด็ด แซ่บมากอันนี้ขอบอก มันหอมครับนี่หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่แบบ ที่เขาคั่วมาถึงเครื่องมาก อืม มันหวานอร่อยมาก จัดว่าเด็ดครับ เมนูกุ้งโคโยตี้ครับ อืม เต้นกระดึงดังดึงดังครับ อร่อยมากๆครับอันนี้ จัดว่า แซ่บจี๊ดจ๊าด จัดจ้านในยามนี้แหละครับผมกุ้งโคโยตี้สิงโตนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สิงโตสะดวกแบบนี้ด้วยครับ
เอาชิมคนช้อนเลย
น่าทานน่าทาน
อันนี้ครับ นี่ครับ ทานครับเมื่อเช้าไปด้วยกันนี่ครับมาชิมครับโอเคครับผม
มาครับ ทานด้วยกันครับกุ้งเต้น สดๆครับสดๆครับ
อืม อร่อยครับ
อืม
นี่ครับสดๆ
กุ้งสดๆเลยครับ
ยังเต้นอยู่นะครับนี่
อ่าทานแล้วฮะ
นี่ครับพานชิมครับพานชิม
อร่อยครับ อย่างนี้ครับสดๆ
ลองชิมไหมไหมมิ้น
ทานไม่ได้หรอกลูกหนูทานไม่ได้ค่ะหนูต้องกินสุกนะครับ